เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
มันมีพวกสัมภเวสีมัน พยายามจะแทรกเข้ามาในพิธี
อ๋อสัมภเวสีพยายามแทรกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่มันพยายามจะแทรกเข้ามากินเครื่องเส้น
มันจะกินเครื่องเส้นอ๋อ
ได้ยินเสียงก๊อกๆอยู่ข้างหลังอาจารย์
เออได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ครับอาจารย์
มีแต่มีดหมอสั่นนะ
อืม
อ๋อ
พอมันเข้ามาใกล้ปุ๊บมีดหมอมันสั่น
อ๋อ
เพราะว่าแม่ตะเคียนบ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อเนาะอาจารย์
มีหมอ ที่
ใช่
กลาง
เออแม่ตะเคียนมีดหมอไม่เคยสั่นนะครับท่านผู้ชม
เทียนเกือบล้มนะครับ
อยู่ดีๆกระโดดปุ๊บเองเนี่ย
ครับ
เล่นเอาทั้งนี้ตกใจเหมือนกันเลย
เมื่อกี้เทียนเกือบหล่น
ไม่เคยมีอาการแบบนี้นานแล้วนะ
ครับ
มีล่าสุดตอนที่ไปทำพิธีไล่ปอบให้เขาที่ทาง
น้ำสาย
ละหารทรายมีเทือหนึ่ง
ครับ
มันดิ่นทั้งสี่เลยเนาะ
อ๋อปอบมันสู้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
สู้
นั่นแหละ
เออนะครับผม
แต่
ขนคิงลุก
เอาได้
ครับ
ตาย
ตายเลยใช่ไหมแม่โอ้สุดยอด
มีดนี่บ่ค่ะอาจารย์
ย่า
ครับ
ย่าของ
อืม
พอปอบออกคนก็ไปเหมือนกันเพราะว่า
ยาย
เอา
มันหมดกำลังไว้แต่เก่าแล้ว
อ๋อครับ
ที่อยู่ได้เพราะของมันพาอยู่เฉยๆ
ของมันพาอยู่
อืม
พอของออกก็คือเรียบร้อย
ในตัว
ก็คือไก่เนื้อหมดอายุขัยแล้วว่างั้น
นั่นแหละ
นะครับผม
โอเคในระหว่างทำพิธีครับก็มีเสียง
ตอนนั้นของจริงหมด
อืม
นะครับ
จริงเลย
แล้วก็มีเสียง
แต่เดี๋ยวนี้
หลายๆเสียงนะครับที่เราก็มองหาก็ไม่มีอะไรนะครับ
คนที่เป็นปอบย้ายออกจากบ้านนั่นแหละ
ก็เป็นสิ่งที่จะเป็น
อ๋อครับครับ
ย้ายออกคนนึงเหลือคน
ความสะอาด
ครับ
นึง
ต้องมาลุ้นอีกว่า
อาจารย์น้อยเห็นเป็นตัวไหนครับผม
นะครับว่าเข้ามาจะเข้ามาปู
เลขคลุมเครือนะ
เข้ามากิน
เลขคลุมเครือนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ไปเสียสมาธิหน่อยหนึ่งตอนที่มันพยายามจะแทรกเข้ามา
ครับ
รอบแรกคือตอนที่ มีดหมอสั่น
ครับ
รอบที่สองก็คือตอนที่เลขกำลังจะขึ้นเนี่ย
อ๋อครับผม
เลขกำลังจะขึ้นเนี่ยมันมาอีกรอบหนึ่งมันเสียสมาธิเพราะว่าต้องกำหนดจิตไปไล่ ต้องกำหนดจิตไปไล่มัน
ครับ
ฝั่งนู้นด้วยทำให้สมาธิวอกแวกไปหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับผม
ตัวเลขมันก็เลยขึ้นค่อนข้างจะคลุมเครือหลายตัว
โอ้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขให้ดูแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำพิธีกลางคืนนะครับอาจารย์ได้ยินเสียงจากห้องรบกวนมากครับ
คนก็ไม่เผาแล้วก็ให้เพื่อน
ท่านอาจารย์แบ่งสมาธิไปไล่สัมภเวสีออกด้วยนะครับ ตอนทำพิธีนะครับมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับ
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นะครับผมดูให้นะครับว่า
ถ้าอยู่ เสียงเหมือนเดิมครับตอนนี้เสียงคนเดิม
อาจารย์เห็นส่วนตัวเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวก็แอดมินจะพาไปดูเนาะที่อาจารย์ทำออกมาเป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เสียงเดิมนะครับ ร้อง ลมในตาว่าง แล้วก็มีดหมอจะสั่นนะครับสั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นมีดหมอสั่นนะ
อืมครับ
อาจารย์น้อยกำลังจะสอน
นะครับ
เลขมันคลุมเครือนะ
อ๋อมันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ครับโอ้เลขสวยนะครับผม มี6มี5มี8นะครับ อืมผมมองดูดีๆนี่เหมือนเป็นเลข พยัญชนะนะครับผมเหมือนเป็นเลขไทยเนาะ
เป็นเลขไทย
เลขไทยนะครับผม
วันนี้ส่วนมากขึ้นเป็นเลขไทย
อ๋อครับ
ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็นอาจจะเป็น6ก็ได้หรือเป็น9ก็ได้
ครับ
นะตัวนี้เนี่ยเป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้แต่ตัวเนี้ยอาจารย์ไม่มั่นใจมันเป็น5หรือ2
แล้วก็ ผมว่า5
ถ้าขึ้นเป็น 2
ถ้าขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนสอง เหมือน7 เลย
ถ้า2 นี่อย่างสวยเลยนะนี่2
อืม
เป็น
อืมครับ
สองสวยเลย
แต่สองเลยอย่างสวยเลย
นั่นแหละเป็น 5 ก็
อ๋อครับ
เป็นห้าก็ได้
เป็น5นี่มันเข้าในไปหน่อย
ครับแต่อาจารย์เขียนลงมา 6
มั่นใจแต่ตัวนี้นะ5แน่
ครับ
ตัวนี้ยังไงก็5
อืมครับอาจารย์เขียนมา62ใช่ไหมครับอาจารย์
6 2 ก็เ
กดแล้วกดไลค์กด
ครับ62เนาะ
ดี๋ยวให้
กลับไปดูในช่อง YouTube พารวยนะครับแล้วก็ใช้
แม่ตะเคียนแกกำชับให้อีกทีหนึ่ง
อืมครับ
ฝากท่านผู้ชม
แต่สามตัวเลยจำไม่เอ้
ติดตามด้วยนะ
ย
เราจะ
ลูกชายสามตัวให้แน่
ทำพิธีให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ หลายๆอาจารย์หลายๆพื้นที่นะครับ
อ้อ ลืมไปไอ้มีดหมอสั่นแบบเนี้ยอันนี้ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่มีดหมอตัวนั้นเป็นดาบ
อืม
ตอนที่ไปถอดของให้เขาที่โคราชก็ทีหนึ่ง
ครับ
เจอกันกับปะทะกันกับหมอเขมรฝั่งตรงข้ามก็เป็นหมออยู่ฝั่งเขมรปะทะกัน
ครับ
มีดดาบนี่ ปกติถ้ามันหนักด้าม ปลายมันจะกระดกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้ปลายอยู่นี่นะ
ปลาย
อันนี้กระดกขึ้นอย่างนี้
ปลายกระดก
อืมครับ
เป็นฝั่งที่ว่าด้ามมันหนักนะมันน่าจะอันนี้ใช่ไหม
อืม
เออฟังหนังมันกระโดดได้ไงเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
นะครับผมถือว่าเป็น
แต่ที่แจกมันไม่น่ากระดกเลยนะคะ
ใช่ใช่ เป็นถือว่าเป็น ตัวเรื่องบังเอิญก็ไม่ใช่เนาะเหมือนเป็นสิ่งลึกลับที่เรามองไม่เห็นเนาะนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมโ
ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ใครที่เชื่อก็ แต่ผมไม่ลบหลู่ความเชื่อครับ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นิมนต์แม่ตะเคียนนะครับผม
โอ้ยถ้าอย่างหน้า
เอา ลูกแม่เอาต้นเจ้าไอ้ตรองตรองเลยต้นเจ้า งูมันเด้งรือนู้น
ก็มันจ้าครูนกีนุ อัญเชิญโมนแม่ตะเคียนกับอัญเชิญตา ตานี่ตา
ตาสโร
เต้
ตานุ่ม
เต้ตานุ ตามจ้าแค่ ตามจ้า แคล <coughs> ตามจะสเล
ตา
ยเพียว
เจียบ้าน
เออ
เป็นเอ่ยอะไร
กันเชิญโม
อ๋อตอนนี้ตา
ตามจะ ห้วยนี่ก็อันเชิญโม
แล้วก็โอ้ย
ตัก
อันนี้น่าจะเป็นตาเจ้าห้วย
ตัก ยางอดพืช
ต่างคนต่างให้
เออ
แล้วเล่นให้ลูกเล่ก่อน
ทำไมไม่บังเลยตักแต่อด
ตามานะครับผม
เล่นตัวเขียว
สาธุให้
ตาฟ้าผ่ามานะครับท่านผู้ชม
ขออนุญาตอัญเชิญมานี่เด้อจ้ะเพราะว่าทางมันค่อนข้างอันตรายเนาะ
นี่ก็คือคุณแม่
ครับ
โอตราครับพี่เห็นไหม
อัญเชิญตาอัญเชิญแม่ตะเคียนมานี่นะครับผม
ไหน ไม่สิ
ปากกาอยู่
ปากกาค่ะ
โอ้ยปากกา
เมจิกอยู่ตรงนั้นครับ
นี่ครับตาครับ
ใต้มีดครับตรงด้ามมีด
ไม่
ข้างล่างครับ
เอาอันนี้ข้อหอม
อนุนะ
นี่ครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
นี่ไงโอ้ย
เต้
แม่สีน้ำเงิน
เนี
สีน้ำเงิน
จ้า
ตาอยากได้สีน้ำเงินนะครับ
อยากได้สีน้ำเงิน
นี่อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้
นี่จ้ะ
อนุญาตนะครับ
อ้อมอ้อมอ้อม ลอดใต้ ได้เลย
แม่เอ้ยกูส่งใบตูมันมะนาวมันเอาเจริญดองมะนาวก็ไปอยู่
โคนพัก เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ให้ดูนะครับ อาจารย์เน้นว่าตัวไหน
ตรองสุเลย
ตอนนี้
ที่จะมีบ้านจอมบ้านเองคือเป็น
ตอนนี้ปู่เจ้าห้วยกำลังจะให้โชคลาภท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เขียนภาษาไทยอะไร
เดี๋ยวเราสู้นะครับแต่รอ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบ
นะครับอดใจรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม
ใครชอบวิธีการ
เดี๋ยวก็ให้
ที่เพชรมาแนะนำตัว
อาจารย์นี่อัญเชิญตากับแม่ตะเคียนมาเขียนให้เลยนะครับแล้วก็ดูว่า แม่เพิ่นจะเน้นให้เป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชม ฉีกทิ้งแล้วบัดทีนี้ ครับ
ตัวนั้นเอาเข้าป่าเลยนะคะ
เตะเข้าป่าเลยนะครับท่านผู้ชมวันนั้นเนาะไม่เอานะครับเตะเข้าป่าไปเลยนะครับ
ใช้สมาธิด้วยนะครับ ทำงานบารมีวัดอาจารย์ที่ขอให้ครับ
อันนี้นะครับผม มองดูดีๆเหมือนตาใช้สูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชม เอาละครับมาที่นี่ แดงจึงถึงเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่เป็นยังไง
สาธุ
638 66 แล้วก็65สาธุครับ
สา ธุ
ขอให้เข้าสารเพิ่นเด้อ
มือเท้าสาธุ
ตาแผ่นแรกเอาบ่ค่ะ
ป้าเขาทาคือกันป้าจอมหวยก็คือกัน
เอาที่ตาเขียนให้นี่แหละ
มาทั้งสามองค์เลยมื้อนี้มาทั้ง
เอาแผ่นนี้เลยเนาะ
เอากะว่าแผ่นนี้นะครับที่ตาเขียนให้65จงมาสาธุนะครับผม
สามท่านเลย
เอาทีนี้ ครับ ออกไหมครับตาให้มันออกไหมครับตัวนี้
ขอสาธุเจ้า
เหยียบไว้ให้มันออกไหมครับตา
ตาพุ่มตาพุ่มตาพอหนึ่งที่ไหนแม่ตะเคียนเลยหายไปไว้เจ้าค่ะ จะได้ร่วมไปไว้ล่างเจ้าค่ะ
สรุปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม
เล่าก็บ่พลาดหวยลาวก็บ่เคยพลาด
นี่นะครับผม
เยันโตโพธิยามูเลสาขยานังหันทิวัฒโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลปราชิตปันลังเก สีเสวทวิโปคะเลปิเสเกสะปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังครังสุปะภาตังสโหติตังสุขโนสมุโตยโสยิทักกรรมจาริสุปทักขินัง
สาธุ เนี่ยตาเอ้ย
กายกัมมังวาจากัมมังวัฏขินังวัฏขินังมโนกัมมังปณีทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตันเทปะทักขิเน
สาธุสาธุสาธุ
สุขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัส